สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาอัปเดตในส่วนของสถานการณ์อากาศหนาวในช่วงนี้นะครับ ก็ล่าสุดเมื่อเช้านี้ทางด้านโซนทางด้านภาคอีสานก็อุณหภูมิต่ำสุดต่ำกว่า สิบห้า องศาแล้วนะครับก็คือถือว่าเข้าสู่ในส่วนของสเกลอากาศหนาวนะครับ ยังคงต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับ หลังจากนี้อุณหภูมิก็จะลดลงอีกนะครับในส่วนของโดยเฉพาะโซนทางด้านภาคอีสานและภาคเหนือนะครับถ้าดูจากในส่วนของลมตอนนี้นะครับจะเห็นว่าลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมมีกำลังค่อนข้างแรงแล้วก็เข้ามาปกคลุมในโซนภาคอีสานนะครับทำให้ อีสานโดยเฉพาะอีสานตอนบนลมกระโชกแรงนะครับแล้วก็ในโซนภาคเหนืออุณหภูมิก็ลดลงต่อเนื่องนะครับ เมื่อเช้านี้หลายพื้นที่ต่ำกว่า สิบห้า องศาแล้วก็ยังต้องเฝ้าระวังนะครับเดี๋ยวล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนนะครับท่านผู้ชม กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนล่าสุดฉบับที่หกนะครับ ก็เป็นในส่วนของ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเรื่องอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยนะครับแล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากภาคใต้และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยนะครับในส่วนของฝนนี่คือจะเริ่มพรุ่งนี้นะครับในส่วนภาคใต้แต่ว่าที่ต้องเริ่มแล้วตอนนี้คืออากาศหนาวเย็นนะครับ สำหรับกรมอุตุนิยมวิทยานะครับประกาศนะครับในเรื่องของอากาศหนาวนะครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะครับและทะเลจีนใต้แล้ว ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีอากาศเย็นถึงกับหนาวมีลมแรงนะครับ โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง ห้าถึงแปด องศาเซลเซียส ภาคเหนือลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียสภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกนะครับจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียสและภาคใต้ตอนบนอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสนะครับสำหรับบริเวณยอดดอยของภาคเหนือมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะครับอุณหภูมิต่ำสุด สาม องศาเซลเซียสนะครับท่านผู้ชมในบริเวณยอดดอยนะครับและมีน้ำค้างแข็งบางแห่งส่วนยอดภูของภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบสอง องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจาก สภาพอากาศที่หนาวเย็นรวมถึงให้ระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นเนื่องจากสภาพอากาศแห้งและลมแรงในช่วงนี้นะครับ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นประกอบกับในช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ธันวาคม หกหกหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างมีแนวโน้มเคลื่อนที่ผ่านภาคใต้ตอนล่างและประเทศมาเลเซียลงสู่ทะเลอันดามันตอนล่างนะครับ ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดต่อไปนี้นะครับสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสตรังและสตูล ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ตอนล่างระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังแรงในช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเอ่อช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับโดยคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตรทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรนะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองและห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งส่วนชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันดังกล่าวนะครับนี่คือประกาศล่าสุดจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับซึ่งได้ประกาศแจ้งเตือนในส่วนของพื้นที่ฝนตกหนักนะครับขออภัยนะครับพื้นที่อากาศหนาวแล้วก็ฝนตกหนักนะครับแล้วก็ถ้าดูจากในส่วนของ แผนที่อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาวันนี้นะครับในช่วงเช้านี้เดี๋ยวเราไปเช็คข้อมูลนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของ แผนที่อากาศนะครับจากกรมอุตุนะครับ ก็วันนี้ออกประกาศแจ้งเตือนฉบับที่หกแล้วนะครับเรื่องอากาศหนาวเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูแผนที่อากาศนะครับจากข้อมูล ของกรมอุตุนิยมวิทยานิดนึงนะครับเป็นช่วงที่ในส่วนของ มวลอากาศเย็นหรือว่าหย่อมความกดอากาศสูงเริ่มเคลื่อนตัวลงมานะครับในช่วงนี้แล้วก็เมื่อเช้านี้ในโซนทางด้านอีสานก็หลายพื้นที่ต่ำกว่า สิบห้า องศาไปแล้วนะครับ ถ้าดูจากในส่วนของแผนที่อากาศตอนนี้นะครับจะเห็นว่าหย่อมความกดอากาศสูงนะครับตั้งแต่ หนึ่งศูนย์หนึ่งสอง หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ หนึ่งศูนย์หนึ่งหก หนึ่งศูนย์หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์สองศูนย์ หนึ่งศูนย์สองสอง ไล่ขึ้นไปจนถึง หนึ่งศูนย์สองสี่ สองหก สองแปด สามศูนย์ นะครับก็ค่อยๆแผ่ลงมาเรื่อยๆนะครับก็คือแผ่ลงมาเรื่อยๆส่งผลทำให้มีอุณหภูมิต่ำลงเรื่อยๆนะครับโดยเริ่มตั้งแต่วันวันนี้นะครับแล้วก็พรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นี้น่าจะต่ำสุดโดยเฉพาะท่านผู้ชมที่อยู่โซนทางด้านอีสานนะครับเตรียมตัวรับมือในส่วนของอุณหภูมิ ที่ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ห้าถึงแปด องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ในโซนภาคใต้ยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมอยู่นะครับแล้วก็จับตาดูหย่อมความกดอากาศต่ำหนึ่งศูนย์ศูนย์หกนี้นะครับที่มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวผ่านในโซนของภาคใต้ในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ ก็จะส่งผลทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในโซนภาคใต้นะครับก็ตามประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับนี่คือในส่วนของโมเดลล่าสุด เดี๋ยวเราไปเช็คในส่วนของอุณหภูมิต่ำสุดในช่วง พรุ่งนี้นะครับตั้งแต่พรุ่งนี้จะต่ำกว่าวันนี้นะเมื่อเช้านี้หลายพื้นที่ต่ำกว่า สิบห้าองศาไปแล้วเดี๋ยวดูพรุ่งนี้เช้านะท่านผู้ชม ดูอุณหภูมิต่ำสุดของพรุ่งนี้เช้าโดยเฉพาะโซนทางด้านอีสานนะครับ ก็นี่นะครับเดี๋ยวมาไล่ดูในโซนอีสานก่อนนะครับ พรุ่งนี้เช้านะครับดูอุณหภูมิต่ำสุด แถว นี้นะครับเดี๋ยวเช็คข้อมูลนะครับอุณหภูมิของพรุ่งนี้นะครับ ภูเรือนะครับต่ำสุดสิบเอ็ดองศานะครับพรุ่งนี้เช้าเตรียมรับมือภูเรือสิบเอ็ดองศานะครับ แล้วก็แถวท่าลี่เลยสิบสามองศานะครับภูเรือนี่เลยนะครับ ท่าลี่ สิบเอ็ด นะครับ ก็อุณหภูมิก็ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับในช่วงพรุ่งนี้เดี๋ยวดูดูในส่วนของอุณหภูมิแต่ละพื้นที่นะครับท่านผู้ชม ก็เป็นข้อมูลการคาดการณ์อุณหภูมิพรุ่งนี้นะครับหล่มสักเพชรบูรณ์สิบห้าหล่มเก่าสิบห้านะครับ แถว ภูเรือสิบเอ็ดนะครับแถวท่าลี่สิบสามนะครับแล้วก็ ข้ามมาดูฝั่งนี้นะครับอุดรธานีนะครับโซนนี้อุณหภูมิก็ลดลงต่อเนื่องนะครับ สิบสามองศานะครับแถวจังหวัดอุดรนะครับ สิบสามองศาแล้วก็มีแนวโน้มที่จะลดลงเรื่อยๆนะครับอุดรธานีสิบสามหนองบัวซอสิบสองนะครับหนองบัวลำพูสิบสององศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ทางด้าน มาดูทางด้านนี้นะครับแถว สกลนครนครพนมก็สิบสอง สิบสามองศาเซลเซียสนะครับพรุ่งนี้เตรียมรับมือนะครับอุณหภูมิลดลงต่อเนื่องนะครับ แถวบึงกาฬแถวนี้ก็สิบสามองศาเซลเซียสนะเพราะฉะนั้นสกลนครก็สิบสามนะท่านผู้ชม แล้วก็แถวอุบลราชธานีมุกดาหาร สิบสาม สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ ทางด้านตอนล่างนี้ก็ประมาณ เอ่อสิบเจ็ด สิบแปด องศาเซลเซียสนะครับอีสานตอนล่างพรุ่งนี้สิบหกองศานะครับศรีสะเกษสิบหกองศาสุรินทร์สิบหก บุรีรัมย์สิบห้านะครับ โคราชสิบห้าองศาเซลเซียสพรุ่งนี้นะครับอำเภอพลอำเภอบ้านไผ่อำเภอเมืองขอนแก่นสิบสี่องศาเซลเซียสอุณหภูมิลดลงต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมพรุ่งนี้ก็เตรียมรับมือนะครับในส่วนของอุณหภูมิที่ต่ำลงมาอีกนะครับต่ำกว่าเช้านี้นะครับแล้วก็ถ้ามาดูโซนทางด้านภาคเหนือนะครับพรุ่งนี้ ภาคเหนือเชียงใหม่ยี่สิบองศานะครับ แม่ฮ่องสอนสิบแปดองศานะขุนยวมสิบแปดองศาแม่แจ่มสิบหกองศานะครับพรุ่งนี้ ก็อุณหภูมิก็ลดลงต่อเนื่องนะครับ ในหลายๆพื้นที่ก็เฝ้าระวังนะครับในส่วนของอากาศหนาวเย็นนี่คือในส่วนของพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เช้า แล้วก็พอไปดูช่วง วันเสาร์นะครับวันที่ยี่สิบสามนะครับยี่สิบสามตอนเช้าก็ลดลงอีกนะครับท่านผู้ชมโดยเฉพาะโซนอีสานนี่ อีสานนี่น่าจะต่ำสุดในช่วงนั้นนะครับ แถวนี้นะครับหนองบัวลำพูสิบเอ็ดองศานะครับแถวภูเรือเลยสิบองศานะครับ หล่มสักสิบสี่องศาโซนนี้นะครับขอนแก่นสิบ สิบเอ็ดองศานะครับกาฬสินธุ์สิบสามองศา แถวมุกดาหารสิบสามองศานะครับ สกลนครสิบสององศานะครับพรุ่งนี้เช้า ก็ลดลงต่อเนื่องนะครับอุณหภูมิ ร้อยเอ็ดสิบสามองศานะครับยโสธรสิบสี่องศา แล้วก็ศรีเชียงใหม่แถวอุบลราชธานีสิบหกองศานะครับพรุ่งนี้สุรินทร์สิบห้าองศาบุรีรัมย์สิบสี่นะครับ โคราชสิบสี่องศา ก็ลดลงต่อเนื่องนะครับในส่วนของอุณหภูมินะครับสังขบุรีสุรินทร์สิบห้า กันทรลักษณ์ศรีสะเกษสิบห้านะครับสระแก้วสิบเจ็ด แถวโซนจันทบุรีตราดสิบแปดนะครับ ระยองสิบแปดองศาพรุ่งนี้กรุงเทพมหานครเอ่อขออภัยวันเสาร์นะครับช่วงเช้ากรุงเทพมหานครและปริมณฑลสิบเจ็ดองศานะครับ แล้วก็พระนครศรีอยุธยา สิบแปด สุพรรณบุรี สิบเก้า กาญจนบุรี สิบหก นะครับ ก็ลดลงอย่างต่อเนื่องกำแพงเพชร สิบห้า องศานะครับ ตาก สิบเจ็ด องศา ศรีสำโรง สิบห้า องศานะครับ เด่นชัยแพร่รอง สิบห้า องศา ลำปาง สิบหก องศานะครับ ก็อุณหภูมิก็ลดลงต่อเนื่องนะครับ นี่คือในช่วงพรุ่งนี้นะครับวันเสาร์นะครับท่านผู้ชม ก็เป็นช่วงที่อากาศหนาวเย็นเหมาะสำหรับท่องเที่ยวนะครับ ในช่วงนี้ถือว่าอุณหภูมิจะลดลงต่อเนื่องจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะค่อยๆสูงขึ้น ก็อยู่ยาวต่อเนื่องจนถึงคริสต์มาสนะครับ ในส่วนของอุณหภูมิที่สำคัญเฝ้าระวังในส่วนของลมแรงด้วยนะครับ ในช่วงนี้นอกจากจะอุณหภูมิจะลดลงเยอะแล้วก็ยังมีในส่วนของ ลมกระโชกแรงที่ต้องเฝ้าระวังนะครับ ในส่วนของท่านผู้ชมที่อยู่โซนภาคใต้ก็ระวังในส่วนของในเรื่องฝนตกหนักนะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงวันนี้นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ